ต่อนะครับ เมื่อช่วงกลางวันพูดคุยกันไปเนี่ยตอบคำถามกันไปเยอะด้วยนะฮะกับอาจารย์ The Ghost ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเน็ตเวิร์ดครับ
เป็นอย่างไรครับ ที เฟก วันนี้ครับ
ก็บน ในแง่ของหลักการนะนะฮะ เราคงจะบอกได้ว่าการ rebound ขึ้นมาของ ที เฟก ครั้งนี้นะครับ
ครับ
สิ่งที่เราเห็นก็คือเราให้ตัวเลขไว้เสมอนะครับเรายืนยันตัวเลขที่เจ็ดหนึ่งสี่ นะครับ ของตัว เอ็ม สองห้า นะฮะงั้นจะเห็นว่าตอนนี้ ถ้าการยืนที่เจ็ดหนึ่งสี่ของตัว เอ็ม สองห้า ยังยืนอยู่แล้วไม่หลุดกลับลงมาหรือถอยกลับลงมาเนี่ย ตลาดก็ยังเป็นโอกาส ของการขยับขึ้นไปได้อีกนะครับเป้าหมายถัดไปคือเจ็ดสองศูนย์นะฮะจุดหกสี่ อยู่ที่ เจ็ดแปดจุดหก งั้น การเดินหน้ากลับนะครับของตัว ที เฟก จุดที่ลงมาจากหกสี่แปดเนี่ย มันสร้าง break of change มาเรื่อยๆจนกระทั่งมันเป็น change of character
ครับ
งั้นใครงงนะฮะวิธีการ นะครับ ก็คงต้องรอนะฮะ คอร์สของการอบรมนะฮะ ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าส่วนใครที่เข้าใจแล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวน ว่าทำไมมันถึงต้องเกิดแบบนี้ เพราะในกระบวนการทั้งหมดนะฮะของการเรียนการสอนก็จะพูดเรื่องการเทรดหุ้นตามตำรา การเข้าใจโรดแมพสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ตื่นเต้น นะฮะว่าระดับราคาจะเป็นยังไงแต่สิ่งหนึ่งกำลังจะบอกว่าอ๋อ ถ้าวันนี้ถ้าจะปิดนะครับ ตัว เอ็ม นะฮะปิดไปยังฮะ น่าจะปิดแล้วเนอะ
เป็นไรครับ
น่าจะปิดแล้วนะครับถ้าน่าจะปิดแล้วสามารถยืนขึ้นมาเจ็ดสามสอง นะครับได้ นะฮะแล้วเจ็ดสามเอเจ็ดสามสองมาจากไหน นะครับก็คือ เจ็ดสิบแปดจุดหก ที่เกิดขึ้น งั้นเป้าหมายถัดไปนะครับเราก็คงจะคาดการณ์ว่าเราจะเห็นในสัปดาห์หน้านะฮะการเคลื่อนตัวที่เจ็ดห้าห้าหรือใกล้ๆบริเวณเจ็ดห้าห้าที่เกิดขึ้น นะครับงั้น นะครับบนบริบทของรถแบบของการเทรด ถ้าเราเข้าใจ ตั้งแต่แรก ของการกลับขึ้นมาว่าการ rebound นี่เป็นการ rebound จริงหรือเปล่า confirm การ rebound หรือเปล่า เราคงสอบยันด้วยอะไรฮะ ตัวเครื่องมือที่เป็นตัว oscillator ทั้งหมด แล้วยืนยันตลอด นะครับแล้วสามารถเบรก หกสิบเอ็ดจุดแปด ได้เหมือนอย่างที่เราคุยกันทุกครั้งนะฮะถ้าคุณเอ็ดเวิร์ดจำได้ กฎก็คือกฎกติกากฎเหล็กนะฮะและกฎที่สำคัญ มันก็จะทำให้เราสร้าง roadmap หรือเห็น roadmap ข้างหน้า ถ้าวันนี้เราเห็นระดับราคาหุ้นที่ผ่านมาเป็นมรดก เราก็ต้องเห็นอนาคตของสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นเพื่อให้เราคาดการณ์ในการเทรดได้ นะครับงั้นเคลียร์นะฮะ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับนั่นตอนนี้ขึ้นมาเจ็ดสามสองและ ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับงั้น ถ้าเราเข้าใจเราก็จะสบายใจหรือเราจะเทรดด้วยความมั่นใจมากขึ้นนะครับเราลองมาดูนะฮะบิตคอยน์นะครับย้ำอีกทีหนึ่ง นะครับ ทางเดินบิตคอยน์เช่นกัน ถ้าเราจะย้อนฟังเมื่อตอนเที่ยงหรือใครอยากไปฟังตอนเที่ยงอีกครั้งนะฮะ บิตคอยน์ต้องห้ามหลุด แปดหมื่นสามพัน นะครับ ก็คือบริเวณ สามสิบแปดจุดสอง
ครับ
ของตัวฟิโบนัชชี ถ้าการยืนอยู่ได้ใน แปดหมื่นสามพัน ของบิตคอยน์เราก็จะเห็นการยกขึ้นหรือการระดับของราคาที่เคลื่อนที่ บนกลไกของราคาที่ขยับขึ้นไป ที่ ยี่สิบสามจุดหก คือ แปดหมื่นสี่พัน เห็นไหมฮะ ตอนนี้บิตคอยน์เนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน นะครับ งั้นบิตคอยน์กำลังจะขึ้นไป test อีก เจ็ดร้อย เหรียญนะครับ ก็คือ แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า หลังจากนั้น พอถึงบริเวณดังกล่าวนะครับ เราจะมีแนวต้านของเครื่องมือเราก็คือตัว linear resection หรือ แอล อาร์ อีกตัวหนึ่งนะฮะ ที่เป็นตัวกำหนด นะครับ ครอบไว้ นะฮะ งั้นเครื่องมือนะครับ อยู่ที่หน้าเทรดแต่ละคนจะสร้างยังไงก็ได้นะครับ อยู่ที่ความถนัดของคุณ อยู่ที่ความเข้าใจของคุณ แล้วก็อยู่ที่ความลึกซึ้งของเครื่องมือ นะฮะ งั้นเคลียร์นะครับ บิตคอยน์แนว แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า แปดหมื่นแปดพัน ระวังนิดนึง เหนือขึ้นไป บิตคอยน์ก็จะกลายเป็น killing zone หรือทุ่งสังหาร หลายคนถามผมนะฮะ ผมตอบได้แค่ว่า เอ่อ เราสามารถกำหนดแนวทุ่งสังหารนะครับ แล้วแนวกรอบที่น่าสนใจ เหมือนอย่างที่เราเล่นทองคำนะฮะ เมื่อคืน นะครับ เพราะอะไร เพราะถ้าเครื่องมือเราสามารถใส่เบรกเกอร์ได้เหมือนกับไอตัวระบบไฟที่บ้าน เราก็จะรู้ว่ามันมีจุดไหนที่มันช็อตหรือมัน error นะครับ หรือมันโหลดไฟมากเกินไป มันจะเป็น safety cut ให้เรานะครับ ในการเล่นหุ้นก็เช่นเดียวกัน กราฟก็ต้องมี safety cut มีระบบป้องกัน ป้องกันเลย ป้องกันการติดดอย ป้องกันการผิดพลาด ป้องกันการขาดทุน นะครับ นึกง่ายๆแบบนั้น ผมสอนแต่เรื่องง่ายๆนะฮะ แล้วผมคุยแต่เรื่องง่ายๆ แต่การสร้างเครื่องมือทั้งหมดที่เป็น เอ ไอ มันลึกซึ้งบนสูตรคำนวณมากกว่านั้นอีกเยอะนะครับ โอเค เคลียร์นะฮะ
ครับ
เรามาดูทองคำ ทองคำเราดู time frame สั้นนะครับ เพราะเมื่อคืนเพิ่งบูลิมกันไป เราก็จะดูว่าไอ้การ rebound กลับตรง สามพันแปดร้อยแปดสิบห้าเนี่ยช่วงเวลาสามทุ่มของเมื่อคืนเนี่ย พวกเราทำอะไรกันหรือเปล่า หรือเราขาดทุนหรือเราได้กำไร เห็นว่าโซนของการถอยตัวลงมานะครับ จากสามสามห้ากว่าแล้วลงมาที่สามสองแปดห้านะครับ กลไกของราคาการเคลื่อนตัวราคาหลุดลงมาตามทฤษฎีหรือหลักการ การเทรดตามตำราก็คือหลุดนอก แอล อาร์ ล่างที่เป็นเส้นสีขาว
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเริ่มสร้างรูปแบบนะครับ price action ที่เกิดขึ้น สร้างปอดอบอปลายมีดดักแด้เบญจกาย twin color รวมถึง oscillator ที่เกิดขึ้นคำสั่งของตัวสัญญาณที่เกิดขึ้นบนเครื่องมือ งั้นถ้าเห็นแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นการกลับตัว จะกลับไปไหนล่ะ แล้วจะกลับได้เท่าไหร่นะครับ สิ่งที่เราจะบอกเราก็คือ หกสิบเอ็ดจุดแปด สามสิบแปดจุดสอง ของราคา งั้นถ้ามันจะ rebound จริงที่ สามหมื่นสองพัน เมื่อคืน ระดับราคา สามหมื่นสามพัน ที่เกิดขึ้นนะครับ จะเป็นแนวแรกของ สามสิบแปดจุดสอง แนวถัดไปราคาเป้าหมาย สามสามสองศูนย์ แล้วก็ สามสามสองเก้า ที่เกิดขึ้น จะเหนือขึ้นไปไหม หกสิบเอ็ดจุดแปด กำลังจะยืนยันว่ามันจะเป็น break of chain หรือเปล่า หรือเป็น change of character เท่านั้นเองที่เกิดขึ้น งั้นพอเราเข้าใจบริบทการเทรดเราก็จะไหลลื่นไปกับตลาดนะครับ เพราะทั้งหมดมันคือ roadmap ของการเทรดที่เกิดขึ้นนะฮะทำความเข้าใจนะฮะ หลายคนอาจจะไม่ได้ติดตามอาจจะงงๆนะครับ เอ๊ะ เอาอะไรมาพูด กลับไปเปิดเทคทั้งหมดนะครับ ที่ท่านเคยอ่านมา แล้วพยายามสร้างไฮไลท์ออกมานะครับ แล้วเห็นอะไรฮะ หน้าตาของการเทรด หรือเห็นวิธีการของการเทรด
ครับ
ผมเชื่อว่าคุณจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วยิ่งคุณเทรดด้วย คุณก็จะจดจำนะฮะ ผมก็เชื่อว่ามี เอฟ ซี มีลูกศิษย์หลายคนที่ที่ที่เคยเข้าอบรมมานะครับ ก็จะรู้ว่านะครับ วิธีการที่ชัดเจนที่สุด ความแม่นยำมากที่สุดนะครับ มันจะเกิดขึ้นได้จากอะไรที่เกิดขึ้นนะฮะ โอเค มีคำถามไหมฮะ สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เรารอคอย
ครับ
คงไม่ต้องไปตกใจนะครับ ตื่นเต้นว่าเซ็ตมันขยับขึ้นมาตรงนี้ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราลองมาดูภาพเซตไหมฮะ คุณแอดเวิร์ด
ได้ครับ
อ่า เราไม่ค่อยได้ดูภาพเซตเราลองดูภาพเซตนะครับ เราลองดูภาพเซตนะครับ บน time frame สองชั่วโมง เซ็ตมันกำลังบอกนี้ฮะคุณเอ็ดเวิร์ด ถ้าเราใช้หลักการนะครับ บนสิ่งที่เรา ทำความเข้าใจและเรียนรู้ เราก็จะเห็นว่าระดับราคาของเซ็ตที่เกิดขึ้นนะฮะ เมื่อไหร่ก็ตามลงมาอยู่ที่ linear regression ล่าง แอล อาร์ ล่าง นะครับลองค้นทฤษฎี linear นะฮะลองดูนะครับ แล้วก็มีกองคำสั่ง นะครับ งั้นตรงบริเวณ หนึ่งพันห้าสิบหก ถ้าเกิดชุดของการกลับตัว เป็น price action ที่เกิดขึ้นของ reversal ตอกย้ำด้วยคำสั่งนะครับเครื่องมือสัญญาณของ oscillator ที่เกิดขึ้น การ rebound ย่อมเกิด แล้วเกิดมาตรงไหนล่ะ เป้าหมายแรกคือถ้าจะ rebound ต้องขึ้นมาที่ ยี่สิบสามจุดหก คือ หนึ่งหนึ่งสองห้าจุดเจ็ดสาม ให้ได้ คือบันไดขั้นแรกของความสำเร็จของการ rebound ถ้าสามารถยืน หนึ่งหนึ่งสองห้า ได้ เราจะเห็น หนึ่งหนึ่งหกแปด ถัดไปเพื่อขึ้นทดสอบ นะครับ หนึ่งหนึ่งหกแปด ไปจากไหน ฟิโบนัชชี สามสิบแปดจุดสอง กำลังบอกเราว่า ถ้าโมเมนตัมของตัวเซ็ตของตลาดแข็งแกร่งจริง การเคลื่อนตัวหรือกลไกของราคาที่การเปลี่ยนแปลงขึ้นมา ควรจะเข้ามาอยู่สัมผัสหรือมาแตะหรืออยู่ใกล้บริเวณนี้มากขึ้นวันนี้เซตเราปิดที่ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะฮะ บวก เก้าจุดหกเจ็ด นะครับ ขึ้นมา ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอานิสงส์จากที่ทุกคนรอ รออะไรฮะ รอการเจรจา
ใช่ครับ
นะครับ การค้านะครับ ระหว่างจีนกับญี่ปุ่นจีน ระหว่างญี่ปุ่นนะครับ กับตัวสหรัฐอเมริกาที่ที่ประชุมกันอยู่นะครับ ส่วนอิตาลีกับทางยูโรโซนทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ได้คำตอบไปบางส่วนแหละส่วนจะรับข้อเสนอขนาดไหน ส่วนจีนกับสหรัฐอเมริกาก็ยังเป็นอะไรก็ตามที่ยัง ยังมีเงื่อนไข นะครับ เรื่องของความยุติธรรมคุณธรรมเรื่องความเสมอภาค <coughs> ของจุดเริ่มต้นการเจรจา ส่วนไทยเองวันที่ ยี่สิบสาม นะฮะ เราจะคุยกับทางสหรัฐอเมริกา ก็ลองดูว่าสุดท้ายเนี่ยข้อเสนอที่กลับมาตัดสินใจหรืออะไรก็ตามเนี่ย ในแต่ละดีเทลแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะออกมาได้ไง งั้นเราคงประเมินว่า อย่างน้อยทีเดียวการผ่อนปลนการเจรจาหรือการประนีประนอมหรือการหาทางออกของเรื่องเนี่ยมันน่าจะมีข้อสรุปที่ดีขึ้นบ้าง นะครับ หรือผ่อนปลนลงบ้าง ในบางเรื่องนะครับ งั้นตลาดหลังจากนี้ไปนะครับ ก็อาจจะมีข่าวดีผสมกับข่าวร้าย แล้วแต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้น งั้นการลงทุนข้างหน้านะฮะ ถ้าเป็นข่าวดีทั้งหมด เราก็อาจจะเห็นนะครับ ตลาดเอง ทีเฟกเอง หุ้นบางกลุ่มนะครับ ที่เคยหรือกังวลเรื่องผลกระทบ อาจจะออกมาเป็นแง่บวก เป็นปัจจัยที่หนุนได้ แต่ถ้ามันตรงกันข้าม
ครับ
มันก็คงจะเป็นนะฮะ ด้านลบ หรือด้านที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นนะครับ งั้น ตลาดหุ้นเองคือตลาดของความผิดพลาด นะครับ งั้นความผิดพลาดเราจะทำให้ดีที่สุดคือพยายาม protect ความผิดพลาดให้มากที่สุด ไอ้สิ่งที่เราคาดการณ์ไม่ถึงหรือ control ไม่ได้มันอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะตรงกันข้ามก็ได้นะครับงานวิจารณญาณสำคัญที่สุดในการเทรดหุ้นนะฮะ การมีสติ การมีเหตุและผลสำคัญที่สุดนะครับแล้วตลาดต่างประเทศช่วงนี้ก็จะหยุดยาวจนถึงวันจันทร์นะครับก็จะเป็นช่วงของเทศกาลอีสเตอร์วันนี้เป็นวัน Good Friday นะครับเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ งั้นวันนี้ใครจะเทรดทองหรือเทรดบิตคอยน์ก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับเพราะตลาดส่วนใหญ่ตอนนี้ปิดอยู่นะฮะก็ มีคำถามไหมฮะคุณเดฟเบิร์ต
ครับ ประมาณนี้ครับพี่ The Ghost ครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ได้ครับก็ขอขอบคุณครับนะฮะทุกท่าน ที่ติดตามนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ให้ท่านประสบความสำเร็จนะฮะสัปดาห์หน้านะครับถ้ามีหุ้นอยู่ก็ขอให้ได้กำไรนะครับถ้าขาดทุนก็ขอให้ขาดทุนน้อยๆที่สุดนะฮะขอบคุณครับคุณเดวิดครับ
ขอบคุณครับพี่ The Ghost สวัสดีครับ อ่ะก็มาพูดคุยกันในทุกๆวันศุกร์นะครับกับพี่ The Ghost นั่นเองนะครับ